สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโฟกัสเทอยู่ผมฟุกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมอะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึง
VEILED EXPERTS. VEILED EXPERTS.
ก็เป็นเกมแนว Tactical Shooting มุมมองบุคคลที่ 3 นะแล้วเกมนี้เนี่ยมันออกมาได้สักพักใหญ่แล้วแหละนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินปีมั้ง นับจากวันที่ถ่ายคลิป <laughs> เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่รุ่นน้องใน Discord แนะนำเข้ามานะ ผมก็เลยว่าลองอัดคลิป survey มาลองเล่นดูหน่อยแล้วกัน นะครับ เนี่ยเข้าเกมมาคือมันหน้าต่างจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเนี่ย Casual กับ Rank ส่วนด้านขวาเป็นชื่อในเกมเรานะครับผมแล้วก็เล่นกับเพื่อนด้วยกันอีก 4 คนได้นะ หาที่ด้วยเองก็ได้ หรือว่าจะเชิญเพื่อนที่สนิทมาเล่นด้วยกันได้นะครับ อันนี้ก็จะ mission นะ ก็คือแบบ quest คือจะทำตามก็ได้หรือว่าทำตามก็หรือว่าไม่ทำตามก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ถ้าทำตามแล้วเนี่ยก็จะได้ของรางวัลด้วยนะ ส่วนไอ้ด้านล่างขวานี่น่าจะข่าวสารแหละ ตรงนี้เป็น training เนาะนะข้างบน training ต่อจากไอ้ VX Home อะ training agent ตอนนี้ผมมีแค่ตัวเดียวเองนะ มี Twitch VX Suit ด้วย ซึ่งมันล็อกอยู่ ช่างมัน อันนี้ผมมาเน้นเล่นเอาให้ดู เล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าตัวเกมมันเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ Mission Start ไม่ต้องเลือกโหมดนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าห้องมันหานาน โอเคครับ เกมเริ่ม
The target's location has been exposed. Complete the mission before the sandstorm.
คอมของผมเนี่ยก็อยู่ใกล้เคียงกับอันนี้นะค่าแนะนำCPU ผมคือแบบนำหน้าค่าแนะนำเลยนี่หว่า แต่ว่าการ์ดจอของผมเนี่ยคือมันแบบอยู่ขั้นต่ำพอดีเลยอะ โอเคกด shift มันจะเป็นการกลิ้งนะ คือขั้นต่ำของเกมนี้นะครับ ก็คือการ์ดจอ GTX 960 นะ ซึ่งของผมก็ GTX 960 โอเค แล้วก็จะกดนี่ทำไม ถ้ากดซ้ำอีกทีหนึ่งจะวิ่งใช่ปะโอเค อยากมาสงเงี้ยสงเงี้ย
You're no match against me.
โอ้ โอ้ย เอ้ยมันยืนอยู่บนหลังคาโคตรได้เปรียบจัดอะ อ๋อ นี่เป็นทีมได้แมทนะ เดี๋ยวต้องรอเกิดใหม่ ผมก็ลืมไปนึกว่าแบบเป็นแบบวางระเบิด มันแอบเทคโอเวอร์ยังไงวะ จำไม่ได้ละ <laughs> เปลี่ยนปืนใหม่เปลี่ยนปืนใหม่ ปืนนี้ก่อนแล้วกัน มา โอ้ย โอ้โหโคตรนัวจัดเลย โอ้ย ไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้ หลบไม่ทันอ่ะนิดเดียว อยู่ตรงนี้นอนอุ้ยชิด ไอ้เหี้ยมันมาซ้อนกันดีชิบหายอ่ะ โอเคตายหนึ่ง พอเราตอนยิงเรายิงมันตายแล้วแบบมันเหมือนแค่ล้มเฉยๆอ่ะ ผมคิดว่าตัวเกมมันติดระบบมาจากไอ้นี่หรือเปล่าวะเอ้ยชิตติดระบบมาจากไอ้โหมดวางระเบิดหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออจะมาซ่าไอ้สัส อะไรอะไรมันชุบอะไรมันชุบทำไม ไอ้เหี้ยไม่ชุบ คือเพื่อนเราตายเพื่อนเราล้มเราก็สามารถไปชุบได้นะแต่ว่าการไปชุบเนี่ยแหละโคตรยากเลย โอ้ เกมเล่นยากจริงอะ <laughs>
The impact of the storm is devastating.
มันยากตอน ลากปืนยิงนี่แหละประเด็น
We'll need
คิวโคตรยากเลยมันไม่เหมือนกับเกมยิงเกมอื่นนะมันต้องปรับตัวเยอะเลยล่ะ โอเคสุ่มหาใหม่ สุ่มมาแล้วนะครับได้โหมดวางระเบิดนะแมปอะไรวะเนี่ย Ultra City นะเริ่มฝั่ง Attack ก่อนเลยโอ้ไม่คุ้นชินเลยเฮ้ยแต่แมปนี้คล้ายๆกับตอนที่เล่น Rainbow Six นะ คล้ายๆ
Target located.
เริ่ม
Get there and stop them.
โอ้ โหฉาก cutscene อย่างสวยจัดเลย <laughs> พอตามมา gameplay ภาพอย่างกับดินน้ำมันเอาจริงคือเกมนี้ภาพมันไม่ได้กากนะแต่คือผมต้องปรับภาพต่ำเพิ่ม frame rate มันเลี้ยงได้มากกว่า60เฟรมนะมันจะได้เล่นได้ง่ายโอเคน่าจะเอาระเบิดไปวางอะเนาะ โอ้ยใจเย็นบ้าวรีบยิงไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ยิงกันแล้ว โอเคไปฝั่งตรงนี้ก่อน แล้วรถก็เคลื่อนเองด้วยนะประเด็น ไม่ขับแล้วมั้ง มี NPC ขับ อ๋อโอเคเข้าไปเข้าไป โอ้มันเข้าไปเสียงโคตรดังเลยใช่ไหม อุ้ย นี่จากตรงไหนวะชั้นสอง
Wish me luck.
โอ้ยชิตเอ้า
The seed has been planted.
โอ้บนหลังคา
Secure the area.
โอเคลงชั้นล่าง โอเคอยู่ตรงนี้น่าจะโอเคกว่าเนี่ย เราจะเข้าไซต์อะ ยังเข้าไม่ได้ มันดักแน่น่ะมันเอาหัวจุ่มกำแพงอะแล้วหันเมาส์เช็คเลย หันเมาส์เช็คมุมอะ ผมว่าใช่แน่ แล้วใครถือระเบิดวะ
Planting. I've got. The seed has been planted. Secure the area.
น่วงหนึ่ง โอเคสุด เยี่ยมพวกเยี่ยม โอ้ยจากนู้นเข้ามา
This isn't over yet. Uh-oh. Tracking assistance will be over soon. Hurry up.
เข้าจากข้างหลังนี่วะ โอ้ย โอเคสวยเพื่อน ขอบคุณมากที่ซ้ำให้ เรียบร้อยเย้ ไปเอาคืนได้เยอะเนี่ย
Equipment.
อันนี้น่าจะรอบฝั่งกันแล้วนะครับ เริ่มสนุกขึ้นมาหน่อยนึงละมันต้องอาศัยมุมอะ แล้วทางลงใต้ดินไปตรงไหนวะ อ๋อนี่
The seed has been planted.
เฮ้ย
Go and
I guess this is goodbye. So long.
ช่วยได้ปะ เอาไม่ได้ มันวางเอเปล่าวะ
Uh-oh. Tracking assistance will be over.
เฮ้ยจะ โอ้อยู่นอก
Hurry up.
คือเสียงเท้ามันเบามากเลยแล้วแมปอย่างกว้างจัดอะ อะไรอีกวะเนี่ย อ๋อเป็นจุดพิเศษ ก็คือตอนรอบที่เราชนะอะมันไอ้นี่ไงมันระเบิดตรงกลางถนน เพื่อนมันก็เลือกไปวางตรง นั้นพอดี
Level 4.
มันระเบิดตรงไหนวะ อ๋อนี่ตรงนี้ มาไงวะ
Come this way!
เหี้ยไปเปิดจุด ละ
Ace in the hole. The seed has been planted. Go and defuse it.
โอ้ย
Got one. Uh-oh. Tracking assistance will be over soon.
อ้าวตายหมดแล้วเหรอ
Hurry up.
อ้าว ไอ้กูไม่เห็น <laughs> ไม่ได้สังเกตสกอร์ นึกมันยังอยู่ เมื่อกี้นี้คือผมยิงไปยิงกับมันแบบเจ็บหนักอยู่นะมันเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน แล้วเพื่อนเราแบบว่าเหมือนไปตะปบได้พอดีอ่ะ เอาใช้ชุดก็ แต่มันใช้ทำอะไรได้บ้างวะ มันเหมือนเอามาแค่สะพายหลังเฉยๆอะ กันหลังแตกหรือไงวะเนี่ยเน้นความหนาที่หลัง
You had no chance.
โอ้ยนิดเดียวจะตายแล้วอะ สวย
One down.
แล้วคือแบบเกมนี้มันแบบมันมีวงบีบด้วยนะ ถ้าเวลาน้อยลงมันวงมันก็บีบ
Darn it! Our
ลง
UPS is down.
สวย ตีเสมอ ฮะ
You guys are good. Great teamwork.
ย้ายตำแหน่งระเบิดเฉยเลยเมื่อกี้เหมือนเวลาย้อนกลับ สลับไปบุก ไททันเดย์อะ แต่บุกบอกเลยว่าไปได้ยากมากอะจริงๆอ๋อลงไปข้างล่างได้
Fool here.
โอเครีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งตามเพื่อนไปรีบวิ่งตามเพื่อนไป มันลงเธอลงชั้นล่างละ โอ้ชิตโอเคเข้าไป
Got one.
วางได้แล้วแหละมา
The seed has been planted. Secure the area.
เฮียวางป้อมไว้อย่างดีคือแบบกาชนะก็สูงนะ
One down. Got one. Darn it. Our UPS is down. Uh-oh. Tracking assistance will be over soon.
ชั้นบนชั้นบน
Hurry up.
โอ้ยชิต ไม่รอดหรอกมึงอ่ะ
No.
<laughs> เย้ สวยสวย คือผมวิ่งคือผมออกมาล่ออยู่แล้วไงเราออกมาล่อให้มันออกมา <laughs> มันหิวมันหิว ช่วงแรกนี่คือแบบแทบจะปรับตัวไม่ทันเลยอ่ะกับเกมเนี้ย
Do more.
damage taken ที่1เลยวะ ในดูสกอร์ดิ ผมขอดูสกอร์มันกดดูสกอร์ไม่ได้ไงวะอ๋อก็กด spacebar MVP เราโอ้โหศูนย์เลย <laughs> kill 3เอง ก็ถือว่าโอเคอยู่ ช่วงต้นเกมนี่คือแบบแทบจะสิ้นหวังจัดเลยอะเล่นไม่ออกอะ <laughs> คร่าวๆนะครับผมมาประมาณนี้นะ นี่นะก็จะมีแค่โหมดวางระเบิดกับ team deathmatch นะครับซึ่งผมก็ได้เล่นครบไปให้ดูแล้วนะกับ2โหมดผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะว่ามันมี map อื่นๆอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวคร่าวๆเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแค่2 map แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะโอเคขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมถ้าใครที่สนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับเข้าไปคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เกมไว้ใต้คลิปให้นะเป็นเกมฟรีนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย